ก็เป็นประเด็นดราม่าจนได้นะครับ กับการถ่ายใต้น้ำครั้งแรกของแม็กยังจำกันได้ไหมครับ กับการถ่ายใต้น้ำครั้งแรกของแม็กที่ผ่านมา คือหลังจากที่แม็กได้เรียนจบหลักสูตรสกูบ้า ในระดับ Open Water เสร็จแล้วนะครับแม็กก็ได้เอากล้องนะครับไปถ่ายใต้น้ำที่ ซิมิลันใน dive ที่ สิบ พอดี ฟังไม่ผิดนะครับ ใน dive ที่ สิบ พอดี กับเจ้ากล้องตัวนี้ ดี เจ ไอ Osmo Action นะฮะ ได้ไฟล์ที่ พอใช้ได้นะครับสำหรับการเริ่มต้นนะครับ เป็นครั้งแรกการถ่ายใต้น้ำของแม็กที่ซิมิลันในที่ผ่านมานะครับ คือเป็นการ ไปทริปดำน้ำนะครับ แล้วก็แม็กก็ได้ลงเอากล้องลงไปถ่ายด้วย ก็มีประเด็นมาว่าคือตอนแรกเนี่ยก็ก็มีการชื่นชมอยู่ปกตินะครับ คือก็ชื่นชมในการที่ถ่ายมาสวยมุมสวยแต่แต่ผมได้จังหวะดีก็คือได้โรนันขึ้นมานะได้ภาพโรนันมาด้วยอะไรเงี้ย คือมันเป็นอะไรที่ตื่นเต้นสำหรับใครหลายๆคนที่เห็นภาพโรนันนะครับ จังหวะพอดีเลย ผมก็ไม่ได้บอกใครนะว่าผมดำมานานอะไรแค่ไหน คือจริงๆแล้วเนี่ยแม็กเพิ่งดำได้ไปดำได้ที่สิบพอดีที่ซิมิลัน ในวันนั้นดำทั้งหมดสิบห้าไดนะ ก็หลังจากรู้ว่าดำได้ไม่กี่ไดนะฮะ ก็เกิดประเด็นว่า เออระวังหน่อยนะ เธอไม่รู้จัก dive site ดีอะไรเงี้ย แต่แม็กบอกว่าคือแม็กเนี่ยอยู่ภายใต้การดูแลของของครู instructor นะครับ แล้วก็มี dive lead นะครับ แนะนำอยู่ตลอดเวลา เออก็เป็นครูที่สอนดำน้ำนี่แหละ ไปด้วยกันนะครับ ในเมื่อมีดราม่าแบบนี้ขึ้นมา คือแม็กก็ โอเคบอกว่าเป็นน้องใหม่ในวงการนะครับสำหรับการถ่ายใต้น้ำแต่ไม่ต้องห่วงนะครับ เรื่องการถ่ายเนี่ย ปกติแม็กก็ถ่ายวิดีโอเป็นอาชีพอยู่แล้ว แล้วก็อุปกรณ์แม็กเนี่ยมีครบอยู่แล้วในการถ่ายใต้น้ำคือปกติแม็กใช้เป็นกล้อง Lumix จี เอส ไฟว์ กับ จี เอส ไฟว์ เอส นะครับ แต่ถ้าบนบกเนี่ยแม็กก็จะใช้พวก Metabones นะครับ Speed Booster ถ่ายกับเลนส์ Sigma นะครับ แม็กก็ได้มีโอกาสได้ลงไปถ่ายได้ภาพที่ได้ footage วิดีโอที่สวยอะไรเนี่ยครับ เป็นที่ประทับใจก็อยากจะพัฒนาต่อนะครับ ไหนๆเราก็เดินเส้นทางนี้แล้วใครเข้าวงการดำน้ำนี่ออกไม่ได้นะฮะ ต้องต้องต้องมีตังค์ <laughs> ก็เลยได้ไปจัดชุด Housing นี้มานะครับ ก็คือเป็น Nauticam นะครับ ก็คือตัวนี้ อ่า ตัวนี้จะเป็น Nauticam ของรุ่น เอ็น เอ จี เอส ไฟว์ เอส วี นะครับ ก็คือ Mac เอามาใช้กับกล้อง จี เอส ไฟว์ เอส นะครับ แล้วก็ตัว Recorder ก็คือตัว Atomos Ninja V แล้วก็ Ninja ไฟว์ นะครับ เพื่อที่จะได้ Record เป็น ไฟล์ โฟร์ เค ProRes สี่สองสอง สิบ บิต นะครับ ก็ได้คุณภาพไฟล์ที่ชัดเจน แล้วก็สวยงามนะฮะ อ่า อันนี้หน้าตาของมันนะครับ นี่แล้วก็ใช้ glass dome นะครับเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา เดี๋ยวค่อยชมรีวิวกันเร็วๆนี้นะครับเสาร์นี้นะครับเดี๋ยวผมแม็กจะไปโปรเจนซี่ดูนะครับว่ากล้องมีน้ำหนักมากนะครับมีมีน้ำหนักมากถึงทั้งชุดนี้ประมาณเก้ากิโลนะครับ แต่ว่าลงน้ำดูก่อนว่ามันจะจมหรือจะลอยนะฮะถ้าใครสนใจนะครับจ้างงานได้นะแม็ก แม็กไม่ได้ลีลามากแบบติดต่อ subscribe ไม่ต้อง subscribe ก็ได้แต่จ้างงานเลยอะไรเงี้ยนะฮะติดต่อเข้ามาได้แล้วพูดคุยกันได้ขอคำปรึกษาแนะนำกันได้พี่ๆที่ดำน้ำมาก่อนก็ให้คำแนะนำนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ